สวัสดีค่ะ พบกับเอ็มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดผู้ติดตามบน Facebook นะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook เข้าไปที่ขีด3ขีดข้างบนค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เข้าไปความเป็นส่วนตัวนะคะ มาตรงนี้ เราก็จะเข้าไปโพสต์สาธารณะ แต่ถ้าใครไม่มีโพสต์สาธารณะให้เข้าไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ นี่ค่ะ กิจกรรมของคุณจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีต ส่วนของใครยังไม่มีโพสต์สาธารณะก็จะจิ้มเข้าไปจำกัดว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตของคุณนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีโพสต์สาธารณะ มันก็จะมีขึ้นให้เห็นตรงนี้นะคะ แต่ของหนูมีแล้วมันจะไม่มีเห็นนะคะ แล้วก็ออกไปเข้าไปที่โพสต์สาธารณะ เราก็จะมาทำให้มันเป็นโพสต์สาธารณะหมดเลยนะคะ ใส่สาธารณะหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ออกไปเลยค่ะ กดออกแล้วเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ กดไปที่ขีด3ขีดค่ะ แก้ไขโปรไฟล์ค่ะ รายละเอียดค่ะ แก้ไข กดไปที่แก้ไข นี้เราก็จะเห็นผู้ติดตามของเราตรงนี้นะคะ เราก็กดหมายติ๊กใส่เลยค่ะ กดหมายถูกค่ะ แล้วก็บันทึกไว้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูค่ะ เราก็จะเห็นผู้ติดตามเราตรงนี้นะคะ ต้องมีผู้ติดตาม1คนขึ้นไปนะคะ ถึงสามารถเห็นตรงนี้ได้ ถ้าเรายังไม่เห็นก็ให้เพื่อนของเราเข้าไปติดตามเราก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ